สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ วันนี้นะคะ คลิปนี้เราจะมาพูดกันถึงหัวข้อนะคะ ก็คือสีจิ้นผิงจะเป็นเติ้งเสี่ยวผิง หรือเหมาเจ๋อตุงนะคะ ดิฉันได้ไปอ่านบทความบทวิเคราะห์นะคะ ในแมกกาซีนของอังกฤษของ The Economist นะคะ ก็มีพาดหัวว่าสีจิ้นผิงเนี่ยเขาจะเป็นเติ้งเสี่ยวผิง หรือว่าจะเป็นเหมาเจ๋อตุงนะคะ ในปัจจุบันนี้ที่มีการกระชับอำนาจ มีการทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งก็เป็นบทความที่น่าสนใจแม้ว่าบทความนี้เนี่ยจะเขียนเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ แต่ว่าก็จะนำมาเล่าให้ฟังกันนะคะว่า เอ่อ นักวิชาการของฝั่งตะวันตกเนี่ยเขามองยังไงนะคะ นายมิลเลอร์เนี่ยนะคะ นักวิชาการมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะคะ เขาก็เปรียบเทียบความเป็นผู้นำระหว่างสีจิ้นผิง ประธานาธิบดีคนปัจจุบันของจีนกับเหมาเจ๋อตุง และเติ้งเสี่ยวผิงนะคะ อดีตผู้นำจีนที่ทรงอิทธิพล เขาก็มองว่าสีเนี่ยไม่ใช่เหมานะ แต่ว่ามีความคล้ายกับเติ้งเสี่ยวผิงมากกว่านะคะ เขาก็ให้ความเห็นนะคะว่าสีจิ้นผิงกับเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยมีความคล้ายคลึงกัน แต่สีจิ้นผิงเป็นผู้นำที่ควบคุมอำนาจได้เข้มแข็งมากกว่านะคะ เราจะเห็นได้จากหนังสือรวบรวมบทความของสีจิ้นผิง เรื่องสีจิ้นผิงพูดถึงการบริหารประเทศนะคะ ภาษาจีนก็คือสีจิ้นผิงฐานจื้อกัวหลี่เจิ้งนะคะ ในหนังสือเล่มนี้สีจิ้นผิงก็มีการพูดถึงเศรษฐกิจแบบตลาดในระบบสังคมนิยมในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยเขาก็นำเสนอนโยบายอันนี้เนี่ยเศรษฐกิจแบบตลาดให้กับจีนในขณะนั้นนะคะ สีจิ้นผิงเองเนี่ยเขาก็เขียนในในบทความของเขาว่าเป็นสิ่งที่เขาเองก็ต้องการเหมือนกัน ก็คือเห็นด้วยกับนโยบายเศรษฐกิจแบบตลาดแบบสังคมนิยมนะคะ ที่เติ้งเสี่ยวผิงได้นำมาใช้กับจีน เติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยเขาเคยกล่าวนะคะว่าหากไม่ยึดมั่นในลัทธิสังคมนิยมไม่ปฏิรูปและเปิดกว้าง ไม่พัฒนาเศรษฐกิจ ไม่ยกระดับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยจีนจะไม่มีทางที่จะอยู่รอดได้นะคะ ก็สะท้อนออกมาเป็นนโยบายเศรษฐกิจแบบตลาดที่จีนปรับใช้แบบตะวันตกเนี่ยเข้ามาสู่ระบบสังคมนิยมแบบจีนนะคะ นายมิลเลอร์นะคะที่เป็นนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดก็มองอีกนะคะว่าสีจิ้นผิงเขาเนี่ยหวังว่าจะสามารถผลักดันการปฏิวัติทางเศรษฐกิจในระดับที่เติ้งเสี่ยวผิงทำสำเร็จมาแล้วนะคะ ก็คือจะทำให้จีนเนี่ยพลิกโฉมอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่สิ่งที่เติ้งเสี่ยวผิงกับสีจิ้นผิงไม่เหมือนกัน ก็คือเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยเป็นนักปฏิบัติมากกว่าสีจิ้นผิงนะคะ เติ้งเสี่ยวผิงมีคำพูดเป็นสำนวนที่พูดติดหูโด่งดังมากนะคะ ในยุคนั้นหรือว่าในยุคปัจจุบันนี้ก็ยังคงได้ยินกันอยู่นะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นแมวสีดำหรือจะเป็นแมวสีขาว จับหนูได้ก็นับว่าเป็นแมวที่ดีแล้วนะคะ 不管黑猫白猫抓住老鼠就是好猫นะคะ เป็นสุภาษิตจีนที่ชาวจีนทุกคนเนี่ยรู้เลยว่าพอพูดคำนี้ปุ๊บเนี่ยเป็นคำพูดติดปากของท่านเติ้งเสี่ยวผิงนะคะ คราวนี้ ในภาพของเติ้งเสี่ยวผิงที่มีความคิดที่ค่อนข้างเปิดนะคะ จึงได้นำนโยบายเปิดและปฏิรูปประเทศไปสู่ระบบเศรษฐกิจแบบตลาด แบบเสรีนิยมมาปรับใช้กับระบอบสังคมนิยม ของจีนนะคะ นายมิลเลอร์เนี่ยก็บอกว่า ในทางกลับกันนะ สีจิ้นผิงเนี่ยเขามีความเป็นอนุรักษ์นิยมมากกว่า นะคะ เมื่อ สีจิ้นผิงเนี่ยขึ้นมามีอำนาจนะคะ เขาก็พยายามให้ความสำคัญกับโรงเรียนแล้วก็มหาวิทยาลัย ให้สอนแนวคิดลัทธิมาร์กซิสเลนินซิสนะคะอย่างจริงจัง แต่เติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยค่อนข้างอลุ่มอล่วยนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะอลุ่มอล่วยต่อเรื่องของคอร์รัปชันภายในพรรคคอมมิวนิสต์นะคะ แต่สีเนี่ยเท่าที่เราทราบก็จะทราบกันดีนะคะว่าสีจิ้นผิงเนี่ยมองว่าคอร์รัปชันในพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นภัยต่อการปกครองภายในพรรคนะคะ โดยในระยะเวลาที่หลายปีที่ผ่านมาสีจิ้นผิงก็ได้จับกุมสมาชิกพรรคหลายคนที่คอร์รัปชันเนี่ยนะคะ ไปเกือบร้อยคนนะ ในแง่หนึ่งเราก็อาจจะมองได้ว่าสีเนี่ยมีความเป็นเผด็จการมากกว่านะคะ เขาก็กุมอำนาจแบบรวมศูนย์มากกว่าผู้นำจีนทุกคนที่ผ่านมา อันนี้นายมิลเลอร์เป็นคน วิเคราะห์นะคะ แล้วก็สีจิ้นผิงจะไม่เหมือนเติ้งเสี่ยวผิงที่สามารถยอมลงจากอำนาจได้ง่ายๆนะคะ สีจิ้นผิงยังได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้นำจีนที่ทรงอิทธิพลมากที่สุด นับตั้งแต่ยุคสมัยของเหมาเจ๋อตุงเป็นต้นมา ปี สองพันสิบสี่ เนี่ยเป็นปีวันเกิดครบรอบ หนึ่งร้อยสิบ ปีของเติ้งเสี่ยวผิงนะคะ สีจิ้นผิงเนี่ยค่อนข้างให้ความเคารพกับบรรพบุรุษในยุคยุคก่อนๆอยู่แล้วนะคะ สีจิ้นผิงก็ได้พูดถึงเติ้งเสี่ยวผิงนะคะในวันเกิดครบรอบ หนึ่งร้อยสิบ ปีของเขาเนี่ยว่า เติ้งเสี่ยวผิงเป็นผู้มีคุณูปการสูงสุดของพรรคคอมมิวนิสต์จีนและชนชาติจีนเลยนะคะ เป็นนักทฤษฎีมาร์กซิสต์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นนักปฏิวัติทางชนชั้น นักปกครอง นักการทหาร และนักการทูตที่ยิ่งใหญ่นะคะ เติ้งเสี่ยวผิงเป็นผู้สร้างจีนให้เป็นสังคมนิยมสมัยใหม่ ที่มีอัตลักษณ์แบบจีนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เติ้งเสี่ยวผิงเสนอให้เปิดกว้างทางความคิดนะคะ ทำงานทุกอย่างบนความเป็นจริงอย่างจริงจัง แล้วก็หยุดการต่อสู้ทางการเมือง ซึ่งสีจิ้นผิงเขาก็มองว่าเขาเห็นด้วยนะ เพราะว่าการต่อสู้ทางการเมืองนั้นนะคะ เป็นหนทางที่ผิดมหันต์นะ แล้วก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจครั้งยิ่งใหญ่ของประวัติศาสตร์จีนนะคะ ที่พาประเทศจีนเนี่ยเข้าสู่การพัฒนาประเทศอย่างจริงจังตั้งแต่นั้นมา สีกำลังจะบอกว่าประเทศจีนต้องการการพัฒนาทางเศรษฐกิจอย่างไม่หยุดยั้งนะคะ การต่อสู้ทางการเมืองควรจะยุติได้แล้วภายในประเทศนะคะ เพราะจีนเนี่ยเขาเจอวิกฤตการต่อสู้ทางการเมืองภายในมายาวนานมากนะคะ หลายสิบปี สีจิ้นผิงยังกล่าวอีกนะคะว่า เอ่อ คือเป็นคำที่อาจจะพูดพาดพิงถึงเหมานิดนึงนะคะ ว่าเขาสีจิ้นผิงเนี่ยบอกว่าเติ้งเสี่ยวผิงเนี่ยปฏิเสธหนทางการสร้างประเทศจีนที่ผิดพลาดของเหมานะคะ โดยเฉพาะการปฏิวัติทางวัฒนธรรม สิบ ปีนะคะ เมื่อประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ ซึ่งสีจิ้นผิงเขาบอกว่านั้นเป็นความผิดพลาดของจีน แต่ว่าจีนนั้นนะคะ ก็กลับมาสู่การเดินหน้าสู่หนทางที่ถูกต้องนะคะ ไปสู่ เอ่อ ประเทศที่เป็นลัทธิสังคมนิยมแบบจีน ซึ่งก็คือเป็นสังคมนิยมที่เป็นเศรษฐกิจแบบเสรีนิยมนะคะ เป็นข้อมูลที่ดิฉันเอามาเพิ่มเติมจากข้อคิดของนายมิลเลอร์นะคะ ซึ่งจริงๆเราก็เห็นพ้องต้องกันนะว่าสีจิ้นผิงเขาก็พยายามที่จะกุมอำนาจนะคะ เพราะว่าระยะหลังๆเนี่ยเรื่องของการคอร์รัปชันของพรรคคอมมิวนิสต์จีนเนี่ยเป็นประเด็นที่สาธารณชนจีนให้ความสำคัญทั้งผู้สื่อข่าวนะคะ ถ้าจีนหรือสีจิ้นผิงในฐานะผู้นำประเทศไม่ทำอะไรเลยนะคะ พรรคเองก็จะเสื่อมเสีย แล้วก็จะทำให้ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียกับระบอบของพรรคคอมมิวนิสต์จีนด้วย ซึ่งก็จะก่อให้เกิดปัญหาความไม่เชื่อมั่นต่อพรรคตามมานะคะ มันก็อาจจะนำไปสู่ความล่มสลายของระบอบของจีนก็ได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สภาพแวดล้อมในปัจจุบันที่สีจิ้นผิงเขาอยู่กับในอดีตที่เติ้งเสี่ยวผิงอยู่เนี่ยไม่เหมือนกัน ใน ในสมัยที่เติ้งเสี่ยวผิงมีอำนาจในการบริหารประเทศ ในช่วงนั้นเนี่ยจีนเนี่ยเกิดความเอ่อการต่อสู้ทางความคิดมามากมายนะคะ จีนเดินหนทางผิดมาเยอะ ดังนั้นสิ่งที่เติ้งเสี่ยวผิงมองก็คือปัญหาปากท้องของประชาชนเนี่ยสำคัญกว่า ดังนั้นต้องเปิดประเทศและปฏิรูปเศรษฐกิจนะคะ สภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันทั้งปัจจัยภายในภายนอกประเทศเนี้ย ก็ทำให้ผู้นำจีนเนี่ยเขาก็มีมุมมองหรือว่าวิธีการในการบริหารประเทศที่แตกต่างกัน ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งน่าสนใจนะคะ แล้วก็ ตอนท้ายนะคะดิฉันขอฝากไว้นิดนึงสีจิ้นผิงเนี่ยอย่างที่เรียนไปนะเขาค่อนข้างจะเชิดชูเติ้งเสี่ยวผิงมากนะคะในแง่ของการเปิดและปฏิรูปประเทศทฤษฎีการนำเศรษฐกิจแบบตลาดมาใช้กับระบอบสังคมนิยมของจีนที่ประสบความสำเร็จทำให้จีนเนี่ยปัจจุบันนี้กลายเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของโลกนะคะรองจากสหรัฐอเมริกา สีจิ้นผิงมองว่าเติ้งเสี่ยวผิงเขามีบุคลิกแบบนี้นะคะ อันที่หนึ่งปณิธานแน่วแน่ รักประชาชน ทำงานอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง บุกเบิกแล้วก็สร้างสรรค์ มีความคิดเชิงยุทธศาสตร์และที่สำคัญเติ้งเสี่ยวผิงเป็นคนที่ใจเปิดกว้างไม่เห็นแก่ตัวนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สีจิ้นผิงเขาพูดเมื่อวันครบรอบวันเกิดหนึ่งร้อยสิบปีของเติ้งเสี่ยวผิงเมื่อปีสองพันสิบสี่นะคะ ก็นำมาฝากกันนะคะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะในมองจีนมองเราในคลิปนี้นะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะที่ติดตามเพจของเราที่ติดตามทั้งเพจมองจีนมองเราแล้วก็ YouTube Panda พารู้จีนนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ